วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วิสาขะอาสาฬหะมาฆบูชา เดือนไหนสำคัญยังไงจำแบบไม่ให้สับสนมาเล่าให้ฟังค่ะ เราจะเริ่มจำจากวันวิสาขบูชา 15 ค่ำเดือน 6 จำไว้ว่ากลางปี เพราะเป็นวันประสูติของพระพุทธเจ้า ความสำคัญก็คือแพ็ค3เลย วันประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน พอท่านตรัสรู้ 15 ค่ำเดือน 6 แล้ว เราจะนับต่อจากตรงนี้นะคะ ต่อจากนั้นท่านได้เสวยวิมุตติสุข 7 สัปดาห์ 49 วัน จากนั้นก็คิดทบทวนว่าจะเผยแผ่ไหม จะเผยแผ่ใครดี โดยประมาณคือ 2 เดือน จากวันวิสาขบูชาเดือน 6 บวกมา 2 เดือน เป็นเดือน 8 อาสาฬหบูชา มีเหตุการณ์เกิดขึ้นคือ พระพุทธเจ้าประกาศศาสนา แสดงปฐมเทศนาคือธรรมจักกัปปวัตนสูตร มีพระอริยสงฆ์องค์แรกเกิดขึ้นคือ พระอัญญาโกณฑัญญะทำให้มีพระรัตนตรัยครบ 3 ประการค่ะ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ทุกอย่างเกี่ยวข้องกันหมดเลย จำง่ายขึ้นไหม จากนั้นเข้าสู่ยุคของการเผยแผ่ พระพุทธเจ้าเดินทางไปโปรดบุคคลทั้งหลายต่างสถานที่กัน ทั้งยัสสกุลบุตรและเพื่อน ภัททวคี พระเจ้าพิมพิสาร ชฎิลสามพี่น้อง มีอัครสาวกเกิดขึ้น คือพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ต่างคนอยู่ต่างสถานที่แต่กลับมาเจอกันในอีก 9 เดือนหลังจากตรัสรู้ 15 ค่ำเดือน 3 มีเหตุการณ์เกิดขึ้น 4 อย่างคือ เป็นวันเพ็ญเดือน 3 พระจันทร์เสวยมาฆฤกษ์ พระอรหันต์ 1,250 รูปมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย ทั้งหมดล้วนเป็นพระอรหันต์ได้รับการบวชแบบเอหิภิกขุอุปสัมปทา คือพระพุทธเจ้าบวชให้โดยพระองค์เอง เรียกว่าวันมาฆบูชาค่ะ วิสาขา อาสาฬหะ มาฆบูชา จำตามลำดับง่ายขึ้นไหมคะ เราสั้นๆ แต่ถ้าอยากฟังประวัติพระพุทธเจ้าแบบยาวๆ เตยเล่าไว้แล้ว 1 ชั่วโมงเต็มเลย และ 12 กุมภานี้วันมาฆบูชา อย่าลืมไปทำบุญที่วัดใกล้บ้านกันนะคะ